สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาวันที่ 7 เมษายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางการคำนวณนะคะ พี่ๆจ๋าเข้าได้หลุดได้เนาะอันนี้สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 7 เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 5 กันนะคะ ดูวันที่ 5 แอดให้เด่นที่ 9 1 8 รูดที่ 8 อันนี้ก็หลุดไปนะคะพี่จ๋าสำหรับตัวที่แอดรูดเนาะ2งวดติดแล้ว มาเฉพาะตัวเด่น 9 นะคะ มีใครแนะนำ9ไปเป็นแนวทางไหมเนาะ งวดที่แล้วก็มาเด่นนะคะ มาเด่นตัวที่แอดให้รูดก็พลาดเช่นกันนะคะ รอบนี้มาเฉพาะเด่น 9 เนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรา ตามต่อกันของวันที่ 7 นะคะเผื่อจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็ นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะพี่ๆจ๋าได้ตัวเด่นมาเด่นสุด ก็คัดมาให้3ตัวนะคะ แล้วแต่พี่ๆจะนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เด่นในวันนี้ก็จะมี 6 2 6 2 5มี6มี2มี5แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่6นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่6เนาะถ้าใครไม่ชอบ6ก็นำไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับ6เนาะเรามารูดที่6ก่อนนะคะ ค่อยดูตัวที่แอดเน้นถ้าใครไม่ชอบ6กลับหัวเป็น9เนาะ60 61 62 63 64นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบ6นะคะเอา2กับ5ไปพิจารณาดูนะคะแอดก็ได้เฉพาะตัวเด่นออกมาเนาะในสูตรนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เด่นสุด เด่นสุดกว่าเพื่อน64 65 66 67 68แล้วก็69นะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก6นะคะแอดเน้นไปที่60 62 64 65 67แล้วก็68นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันไหมเนาะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ